โดยทั้ง เก้า คนรู้มาก่อนล่วงหน้าแล้วนะครับว่าเส้นทางที่จะขึ้นไปสู่เขาหลวงนั้นต้องใช้ความอดทนและความพยายามมากแค่ไหน แต่พลังที่มีอยู่ในตัวของพวกเขาแต่ละคน บวกกับความสวยงามของธรรมชาติที่รออยู่เบื้องหน้าทำให้พวกเขาก้าวเท้าไปข้างหน้าอย่างไม่ลังเล
เป็นการมอง เป็นการมอง
สำหรับผมเนี่ยผมเวลาผมไปเที่ยวแต่ละที่เนี่ยคือผมจะใช้ทรัพยากรให้น้อยที่สุด ปรับตัวให้มากที่สุด ผมพยายามจะปรับตัวเข้ากับแหล่งชุมชน เข้ากับแหล่งธรรมชาติให้มากที่สุด มันก็จะยังคงอยู่ได้อย่างยั่งยืน
นี่เราเดินมากี่กิโลแล้วพี่
ตอนนี้สองกิโลได้แน่นอน
อีกกี่กิโลครับ
อีกสองกิโล
เห็นบรรยากาศการเดินทางตั้งแต่หมอชิดถึงตรงนี้ หลายคนอาจจะมองว่าก็ไม่ต่างจากการเดินทางท่องเที่ยวทั่วไป แต่สำหรับชมไทยแล้วนะครับ สถานที่ทุกที่ที่จะพาสมาชิกไปล้วนมีแนวคิดที่สอดแทรกเข้าไปให้สมาชิกได้เรียนรู้ด้วย
ไม่ไหว ดูดูจุดที่เรามาสิ
ไปถึง ครับพี่เที่ยวแบบชมไทยนี้เที่ยวไง
เที่ยวแบบชมไทยเที่ยวไง เราก็เที่ยวจริงๆ เราก็ไม่ได้เที่ยวเหมือนต่างจากนักท่องเที่ยวทั่วไปเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เรามีเรื่องแนวคิดเรื่องท่องเที่ยวนิดหนึ่งเรื่องสำคัญเลยเรื่องการอนุรักษ์ธรรมชาติ
อืม
แล้วผมก็เสริมไปเรื่องการที่เรา ไปดูวิถีชีวิต ของแต่ละชุมชนด้วยตรงนี้ครับ อย่างที่เมื่อเช้าเราไปเดินดูตลาดเช้าด้วยกัน ครับ จะเห็นว่าตรงนั้น สุโขทัยตลาดเช้าตรงนี้เราจะเห็นผักเยอะ อย่างที่ผมบอกบ้างตลาดเช้าที่ผมไป ผมจะเห็นปลาเยอะ
อืม
นั่นก็แสดงถึงชุมชนตรงนั้น เขาประกอบอาชีพอะไร
อืม
เขาทำอะไร
อืมแล้วเวลาเลือกสถานที่เลือกอะไรเงี้ยเลือกยังไง
เรื่องสถานที่จริง ๆ ถ้าเกิดผมผมเวลาผมจะไปนะ ผมจะดูว่า จุดที่ผมไปเนี่ย มันมีอะไรที่เราได้เที่ยวได้มั่ง อย่างที่เรา มาที่นี่เลยเขาหลวงสุโขทัยตรงนี้ใช่ไหมครับ นอกจากที่เราจะไปเที่ยวธรรมชาติบนเขาหลวงแล้ว สุโขทัยก็ยังมีอุทยานประวัติศาสตร์ ที่เรามาเที่ยวด้านโบราณคดี ด้านวัฒนธรรมที่นี่ได้อีก
แม้ทุกคนจะเหน็ดเหนื่อยกับเส้นทางอันแสนหฤโหด แต่ใบหน้าของพวกเขายังเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มและความมุ่งมั่นตลอดการเดินทาง
เป็นไงครับ
ขาว
สนุกไหมครับ
สนุกมาก
สนุกค่ะ
โดยมีเป้าหมายเพื่อเป็นผู้พิชิตเขาหลวง และหลังจากใช้เวลาไปประมาณ สี่ ชั่วโมง พวกเขาก็เดินทางมาถึงค่ายพักแรมของอุทยานแห่งชาติรามคำแหง
ถึงแล้วถึงแล้ว ไปไหน
ซึ่งที่นี่เองนะครับจะเป็นที่พักแรมและประกอบอาหารสำหรับเขาในคืนนี้
เปิดนิดๆพอ
สามอย่างกุนเชียงทอด สี่ไข่เดี๋ยวจะไปยืมบ้านโน้นมา คนที่รู้จัก เราจะกินผัดพริกเป็นอาหารหลัก
ปิดจนไม่รู้จะปิดยังไงแล้วเนี่ยปลากระป๋องเนี่ย
ที่เมนูวันนี้มีอะไรบ้างครับ
มี ยำปลากระป๋อง แล้วก็
เชียงทอด
กุนเชียงทอด กุนเชียงผัดกะเพรา
แล้วก็ไข่เจียว
ไข่เจียว
และที่สำคัญ
ต้มยำ
ต้มยำผักกับวุ้นเส้น
ก่อน
ครึ่งช้อนเหรอครึ่งช้อนแค่ไหนอะ
โรยโรยโรยพอ
ป้าเชื่อผมตอนนี้หมดทุกอย่างเพราะว่าหิวมาก
ขอให้เราไม่หิวแล้ว
ทุกอย่าง อันนี้เราเปิดแก๊สไปเรื่อยได้ร้อนไหม
เดี๋ยวพี่เมียต้มมาม่าพี่เมียต้มกาแฟ
มีพริกไทยนะ
เอาครบแล้ว
โอเคช้อนพร้อม one two three
ป้าน่ารักมาก
ไหนใครบอกจะสวด
อะไรแค่กล่อง
ต้องเอื้อมนิดนึง
เป็นไงครับรสชาติ
ทางนู้นไม่ได้ทางนี้จะหงายอ่ะ
ตอกย้ำตอกย้ำ
ดาวทริปทริปนี้ดาวเพิ่งมาทริปแรกใช่ไหมน้องใหม่ต้องล้างจานจนกว่าจะมีน้องใหม่รุ่นต่อไปมาล้าง
โดยกฎของชมไทยนะคะเขาจะต้องให้น้องใหม่เป็นคนล้างทุกทริปอะค่ะจนกว่าจะมีน้องใหม่เข้ามาใหม่ และวันนี้ก็เป็นน้องดาวค่ะเพื่อนนกเอง
กฎมหาโหด
ในความหลากหลายของกิจกรรมที่ถูกกำหนดขึ้นมาในกลุ่มนี้เองทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสมาชิกชมไทยแน่นแฟ้นและก่อตัวขึ้นเป็นมิตรภาพระหว่างกันโดยไม่รู้ตัว
เช็ดนาฬิกาก่อน
เนี่ยเชือกเขาละครับใหม่อะ
เรียกการนอนแบบอะไรนะ
ปลาทู
ทำไมเรียกปลาทู
มันเหมือนปลาทูอยู่ในเข่ง
อยู่ในเข่งใช่นอนเรียงเรียงเรียง
เอาไปมุมนี้ดิ
นู้นโยนไปทางนู้นไม่ได้
จะโฆษณา
ปกติเป็นคนเที่ยวคนเดียวครับไม่ค่อยเที่ยวกับกลุ่มอื่นเท่าไหร่แต่พอมาเจอเจอกลุ่มนี้ถามว่าแตกต่างจากเคยเที่ยวคนเดียวยังไงมันก็ มันมีเพื่อนนะครับได้เพื่อนเฮลไปด้วยกันสนุกไปด้วยกันแล้วก็เป็นกันเอง รู้สึกว่า ชมไทยชมไทยเหมือนพี่น้องครับ
จากเมื่อก่อนที่เคยคิดแบบเออไปเที่ยวต้องมีเพื่อนเดี๋ยวนี้แบบ เออไม่มีเพื่อนเราก็ไปเที่ยวได้เพราะว่าเราอยากมาเที่ยวเพราะเราอยากมาดูธรรมชาติจริงๆ
วันนี้ถึงเวลาที่ทั้งเก้าคนจะต้องเดินทางต่อไปยังจุดชมวิวที่ที่พวกเขาสามารถปลดปล่อยอารมณ์และความเหนื่อยล้าจากชีวิตประจำวันอันแสนวุ่นวายในเมืองหลวง
ปราสาทนี้แค่มันอยู่ เสน่ห์ของการท่องเที่ยวแบบนี้มันอยู่ตรงไหน
แบบที่เราต้องใช้ พลังเราต้องใช้พลังมาเราต้องเราต้องเดินขึ้นมาเพื่อมาเห็นจุดที่สวยงามแล้วเราจะรู้สึกว่ามันมีคุณค่าความรู้สึกมันต่างจากที่เรา ที่เที่ยวที่รถถึงแล้วเราก็ ถ่ายรูปตรงนั้นไป ตรงนี้ผมคิดว่าคนที่มาเนี่ย วันนี้เนี่ย จะเก็บความทรงจำกลับไปได้ เขาจะรู้สึกว่าประทับใจที่ว่า เออเขาสามารถนะขึ้นมาได้นะ ขึ้นมาอยู่บนนี้ได้ แล้วก็ได้เห็นมุมมองที่น้อยคนที่ได้ขึ้นมา
มาถึงจุดนี้ มุมมองที่ผ่านสายตาเราไป พวกเขาอาจดูไม่ต่างจากนักท่องเที่ยวทั่วไปมากนัก เพราะใครๆก็สามารถเดินทางมาท่องเที่ยวแบบนี้ได้ แต่ความน่าสนใจของคนกลุ่มนี้อยู่ที่รูปแบบความสัมพันธ์ของสมาชิกในกลุ่ม ซึ่งล้วนแล้วแต่มีมิตรภาพที่ดีให้กัน แม้จะเพิ่งรู้จักกันก็ตาม หรือมาจากคนละสาขาอาชีพ แต่ทุกคนก็มีเป้าหมายเดียวกัน เป้าหมายที่จะพบคำว่ามิตรภาพ และเพื่อนร่วมทางอย่างแท้จริง
ตอนที่มาเที่ยวแรกๆก็รู้สึกว่า <laughs> ก็ไม่ได้ต่างหรอกก็เหมือนกับเที่ยวหารเฉลี่ยทั่วไปอะไรเงี้ยแต่ว่า ก็พอเที่ยวไปสักพักนึงก็เริ่มสนิทกับเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าที่นี่มีมิตรภาพที่ดี
ครั้งแรกที่ได้เข้ามาสัมผัสก็คือมีความรู้สึกว่าเออมันแปลกดีนะจากคนที่ต่างคนต่างมาแล้วเหมือนกับพอเข้ามาปุ๊บเหมือนกับเป็นเพื่อนกันมานานมากอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีความรู้สึกว่าไว้ใจค่ะ ไว้ใจในความเป็นเพื่อนของของกลุ่มนี้ค่ะ
มาเที่ยวกับชมไทยมันรู้สึกแบบ ต่างคนต่างที่มาพี่แบบ ต่างคนต่างนิสัยแล้วมัน อยู่ดีก็ เหมือนเข้ากันได้อย่างมันแปลกประหลาดอะพี่ แล้วก็จริงใจต่อกันแล้วไม่จำเป็นต้องมาเฟกกันอะไรอย่างเงี้ยพี่ ทุกคนจุดมุ่งหมายเดียวกันก็คือ เปลี่ยนแบบประสบการณ์ชีวิตจากเราทำงานทุกวันอะไรอย่างเงี้ยพี่แล้วก็มาคลายเครียด
ชมไทยเนี่ยแตกต่างที่สุดคือเรื่องความสนิท เรื่องความเป็นเพื่อน เรื่องเรื่องการปรับเข้าหากันคลิกเข้าหากัน ผมก็ตรงนี้เป็นอะไรที่ทับซ้อนจริงๆ ทับซ้อนของด้านความรู้สึก ถ้า ไม่มาสัมผัสเองอาจจะไม่รู้ คือพอเรามาสัมผัสเองเนี่ย จากคนที่ไม่รู้จักเนี่ย กลายมาเป็นเพื่อนรักกันได้เนี่ย เออ ก็แปลกแต่มันก็เป็นไปได้แล้วนะวันนี้ชมไทยเจ็ดปี เจ็ดปีที่แบบ ตั้งแต่คนที่เข้ามาตั้งแต่ปีแรกๆยังอยู่เหนียวแน่น ยังคอยติดต่อมาอยู่กับคนที่เข้ามาใหม่ๆ
เสียงเหล่านี้อาจจะพอยืนยันได้นะครับว่ารูปแบบความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งซึ่งเกิดขึ้นระหว่างคนที่ไม่รู้จักกันมาก่อนจะเป็นเสน่ห์ที่เย้ายวนนักเดินทางหลายๆคนให้อยากจะเข้ามามีประสบการณ์กับชมไทยสักครั้งหนึ่ง หลังจากที่ชื่นชมบรรยากาศธรรมชาติตามวิถีของชมไทยแล้วก็ถึงเวลาที่พวกเขาทั้งเก้าคนจะได้ปลุกจิตสำนึกในการอนุรักษ์วัฒนธรรมของชาติในแหล่งต้นกำเนิดวัฒนธรรมอย่างจังหวัดสุโขทัยแห่งนี้ก่อนจะเดินทางกลับสู่การทำงานอีกครั้ง